มาแล้วครับ คน
ซื้อส้มมาฝาก
โอ้ยทำไมซื้อมาฝากบ่อยจังไม่มีอะไรฝากเลยครับผมครับผมอ่าไม่เป็นไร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 เอาน้องนมมา
อ๋อ ไม่เป็นไร ขอโทษทีมาช้าหนูไปดูงานที่นู่นน่ะ ยอดเท่าไหร่คะเดี๋ยวจะโอนให้
หยิบกับข้าวมา วันนี้มีอาหารพิเศษให้นะ
รบกวน อ๋อ
มีส้มปลาโดให้
โอ้
เคยเคยกินไหมเคยกินบ่
ไม่เคยไม่เคยบ่เคย
ว่าส้มปลาโด
มักคือเก่ามักคือเก่าอยากกินอยู่
เออพอดีแล้วจัดให้แล้วก็แถมตำโต๊ะโคกไปบ่
กินมันละเป็นบ่
เป็นค่ะ
มาละ
เป็น
เป็นหมดละ
ว่า
เดี๋ยว
อัน ส้มปลาโดเอาให้น้องแล้วบ่
เดี๋ยวหนูโอนตังก่อน ยอดเท่าไหร่คะ
อืม
ฮะเอาส้มปลาโดมาไหม
ส้มปลาโดไว้ใส่น้อย
ส้มปลาโดกับอันตำโต๊ะโคกเอาไหมน้องแล้วบ่
ตำโต๊ะคกใส่ให้น้องแล้ว
ไปล่ะ
ตำอย่างนะ
ตำตกโคก
ตก
แถมแถมแถม ตำให้
อ๋อ
ให้เอา
นั่นนั่นนั่นนงกินข้าวยังคะเนี่ย
ฮะ
อ๋อของ
อ๋อ
ของของ
นี่เจอแล้วเจอแล้วอ่ะ
ของน้าชื่อ
อ่า
ลองดู
ชื่ออะไรเออเลยอ๋อขอบคุณค่ะ
อ่า
ไทยพาณิชย์ปะคะ
เอาละครับผมเดี๋ยวเอาละครับผมครับ
โอ้แถมหนูด้วยขอบคุณมากค่ะ นะคะสวัสดีค่ะ
ครับวันหลังไม่ต้องเอาอะไรมาฝากนะวันหลังมาแต่ตัวก็ได้ครับผม
โอ้ไม่เป็นไร สุขภาพแข็งแรง
จ้ามาแต่ตัวมาแต่ตัวไม่ต้องซื้อมาฝากของ
โอ้ไม่เป็นไรค่ะอยาก
อ่าอ่า
แพงอยู่
ครับผม
นี่มาจากรังสิตเลยเนี่ยไปดูงาน
จ้าจ้าจ้า
ครับ
ไปดูงานที่รังสิต
แล้วเก็บร้านก็ว่าจะนี่พอดี
ครับผม
อ๋อแล้วเราได้กินข้าวเกรงใจ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวทางยุครับ
อ่ะนะอ๋อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับโชคดีครับโชคดีครับผม แล้วครับผมปิดท้ายรายการน้องเมื่อกี้นะครับไปน้องน้องหนุ่ยครับผม
จ้า สวัสดีจ้า
มื้อนี้ต่อไปก็จะเป็นรายการของ
ปิดท้ายรายการแล้วต่อไปนี่เป็นรายการของในห้อยกับยายนุ่งสิได้เฮ็ดกินข้าวจ้า
แม่ น ที่ได้กินข้าวครับผม
ข้าวเช้าบ่ายสาม
อ่าครับผม
จ้า
เพราะว่าเมื่อกี้นี่น้องคนสุดท้ายก็เกือบบ่ายสามครับผม
จ้า
ต่อไปก็เป็นของ นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานของเรานะครับที่เจอกันครับผมเดี๋ยว
จ้า น้องเพิ่นไปธุระอยู่ปกติก็ปิดบ่ายสองแล้วแต่ว่ามื้อนี้น้องไปธุระก็เลยมาสายจักหน่อย
ครับ เรียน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 
จ้าเรียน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 ให้ลูกค้า
เอาละครับผมเดี๋ยวมีหยัง เฮ็ดอยู่ให้กินกันเดี๋ยวเจอกันครับผม
จ้า จ้า
เอาละครับผมหลังจากน้องหนุ่ยคนสุดท้ายไปแล้วห่วยโว้เลือดกระจายเลยบัดนี่ โอ้ตาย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 โอ้เทเลือดไปของยายนี่เฮ็ดหยังคุณแม่เนี่ย
จัดไป
กลับมาเฮ็ดหยัง
ของในห้อยสับของยายนุ่งซอยห่างรอยเลือดจ้ะ
โอ้โหก้อยซอยร้อยเลือดผสมกันเลย
จ้ะ มันสิบ่อิ่ม
อ๋อ
เลยจัดหนักเลยจ้ะมื้อนี้
เครื่องซอยห่างเครื่องสับใส่น้ำกันเลย
<laughs> อันนี้ไปไปเหนื่อยช่อนไปไปหางเหนื่อยช่อนงามงาม
อ๋อ เนื้อเหนียวตุยๆเลยมันเนี่ยครับผม
จ้ะ
โอ้โห
อืม
จัดหนักๆไปเลยมือ กินสองคนตายายสายโหดครับผม
<laughs> จ้ะ ซอยห่างรอยเลือด
ซอยห่างรอยเลือดบวกตับป้อมอ๋อจัดไป
อืม อืม ซอยห่างบวกเตาผลดิ <laughs> อยากยังกินแล้วจ้ะอืม มันพังยำได้
อันนี้ยังไง
คะน้าจ้ะ
คันนา
อือเฮ็ดให้เอฟซี
คันแท้คันแท้
จากอันนั่น
จากสมุทรปราการ
สมุทรปราการ
เรือนิดๆหน่อยๆมาใส่เป็นของเฮา
จ้ะ
อ่าละครับผม
นอกนั้นเป็นของเจ้าภาพหมดจ้ะ <laughs>
ตับต่อเหลือนิดอยู่เหลืออยู่นิดเดียว
อย่างละเล็กละน้อยแต่ว่าบุ
อ๋อ้
ยตับไง
อ่า เอาละครับมือนี้ก้อยซอยร้อยเลือดครับผม
อืม
จัดไปจัดไป
จัดไปแล้วจ้ะมื้อนี้จัด
อ้าว
อืม
เอาแซ่เลือดไปเลย
แช่ไว้ก่อน
โอ้โห มากโหดมาก
<laughs> ตายายสายโหดว่าซั่นว่าคน อ่ะ
เอาละครับผมแซ่ไว้เรียบร้อยปรุงเลยบาดนี่
นี่หลังจากที่แซ่
แซ่เลือดมันเข่าเลือดมันหวานขึ้น
เผ็ด เอาเผ็ดซ้ำใด
เอาไปเพชรรสกินมัน
ว่า
สวงวะสวงวะเลยนะ
<laughs> อุตส่าห์
อืม
อ่ะผงนัวจ้ะขาดบ่ได้ผงนัว
นัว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 ไป อ่า
ค่ะเกลือจ้ะ
กินให้ไม่ได้รสชาติอีสานบ้านเฮาไปเลย
ขมดีอย่างเดียวเลยจ้ะมื้อนี้
เอาจัดไปจัดไป
เขียวยงๆ น้ำปลาจักหน่อยนิดเดียวน้ำปลาเพราะว่าใส่เกลือไปแล้ว อือหือ
อืมกระจายเลยบัด กินให้แซ่บกินให้นัวต้องกินไปนี่แหละครับผม
จ้ะ
หนักๆไปเลย
เดี๋ยว
เป็นยังไง
อืม
ฮะ
พริกมื้อนี้คือ รายการแท้
มันสุดยอดอยู่แล้วพี่
จ้ะ สุดไปค่ะ หอมผักชีใบมะกรูดจ้ะ ตัดข้าว โอ้
ยอดเลย
อ่ะเรียบร้อยค่ะ
โอ้โหยังเดียวโดดๆเลยมื้อนี่
จ้ะมื้อก็มีแกงอยู่มีออมเด้
อ๋อ
ออมหน่อไม้น้องน้อยเพิ่นเอามาฝาก
อ่าโอเคโอเคเอา
จ้ะ
ขอบคุณแม่
โอเคแล้วค่ะไปหาหมองกินข้าวบ่เนี่ย
ครับผม
แซ่บๆไปดิจ้า <laughs> ได้แล้วบ่เนี่ย ซอยหางร้อยเลือด ทั้งฝักทั้งซอยหาง มักสองสไตล์ผัวกับเมีย จัดไปจ้ะแซ่บๆขอสอนน้ำกันได้จ้ะเด้อ
ขอสอบขอแรงขอสวยอยู่
<laughs> บ่ายสาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านทางไกลทางไกลเนาะ
ผักกะเบิ่งแหน่
ครับผม
บักแตงไทยหน่อยมื้อนี้ได้กินของแซ่บได้บ่นี่ มาละอ่อนๆนี่มากุยก้อยแซ่บๆมา
เอา
จัดการพ่อ
เอาจัดการตัว
บ่
บ่ได้ยาก
มาเด้อจ้ะเด้อ
กำเปยกัน
จ้าจ้ามาให้นายหอยเราเปื่อยก่อนโอ้ทั้ง
กินน้ำซ่าน้ำซ่าน้ำซ่า
อืม
มื้อนี้ได้ส่งประโดมาพร้อม
ต้มปลาโดบ่
โอ้โห
อืม
สุดยอดเลย
อ้อมหน่อไม้กะ น้องสาวเอามาให้
ของน้องน้อยน้องน้อยน้องน้อย
น้องน้อย น้องน้อยวิสาขาว่าสันมา จัดทันตัวเย็นน้อง อืม ฮะ มาละอ่อนๆกุยกันนะ โอ้
ส้มปลาโดก็จากกาฬสินธุ์บ่
จ้าอืม
จากกาฬสินธุ์ จากกาฬสินธุ์หรือวังสามหมอ
อืม
วังวังสามหมอน่าแล้วอยู่วังสามหมอ
บ่
อืมก็แบบ
ฟังสามหมอกับจังหวัดกาฬสินธุ์มันบ่
โอ้ย ผมบอกอายกันนะ
บ่ อืม
อุดรต่อ อืม
อืม คำใหญ่ๆโอะโอะแต่ อ้อมหน่อไม้มันบ่มีน้ำแล้วใส่กันน้ำกันได้ มันแข็ง ผมจำใจไปพร้อม
ก็ส้มปลาโดแซ่บเลย
บ่
นัวดี ไม่ได้กินโดนเนี่ยส้มปลาโด ตั้งแต่มาอยู่กรุงเทพแล้วก็ลืมบ้านลืมซองเฮาก็ได้ คัดพริกไปพร้อม
อืม มันละอ่อนพอดีกินได้
อืม
มันพอดีกินมันละอ่อน อืม
ฮะ
ยามมื้อเช้าหอดบ่าย เป็นของลูกค้า บัดเก็บร้านเป็นของยายน้องกันได้ห้อย <laughs> คนละคิวจ้ะ ออมน้องใหม่กันนะ คนใจเห็ดหูหนู อืม อืม
ออมหน่อไม้เนี่ยก็หากินยากเด้
จ้า
มันเป็นหน่อไม้ไร่ หน่อไม้มีขนน่ะ
บ้าง
อืม โอ้ยหากินยากสูญพันธุ์เบิดละซุมื้อ คนเฮ็ดกับคนกาฬสินธุ์ เอามาก็มาจากกาฬสินธุ์โอ้แซ่บ มีคนนี่แหละเฮ็ดกับข้าวแซ่บ
ยายน้องบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ด กินนี่ปานใดพวกหน่อไม้มันแกะยากเนาะ
บ่ อืม
มีแต่น้องเพิ่นเอามาฝาก สิไปเฮ็ดงานก็หิวกับข้าวมาฝากมาตอนคู่มื้อคู่มื้อ <laughs> ว่าแต่เพิ่นเข้ากะบาย
อืม เพิ่นเป็นคนทาง เอ่อผู้ไทย ทางไทยญ้อ เฮ็ดกับข้าวแซ่บ คนทางนั้น
อืมผักขา
เออทางกาฬสินธุ์
อืม
ผู้ไทยเขาวงเนี่ยนะ เฮ็ดกับข้าวแซ่บแซ่บเด้อ ปลาแดกก็เพิ่นก็โด่ง บ่แม่นย่องยอปอปั้นหรอกครับผมอีหลีเพิ่นเฮ็ดแซ่บอีหลี
คันบ่หยุดอีหลียายน้องบ่ได้แกงดอกหน่อไม้เวลามันน้อย อืม
ครั้งหนึ่งนายฮ้อยเคยไปเที่ยวเรณูนคร ไปกินน้ำยาขนมจีน ถ้าท่านผู้ชมเชื่อบ่ น้ำยาขนมจีนเพิ่นบ่มีหยังเลยมีแต่น้ำปลาแดกซื่อๆแต่แซ่บแซ่บอืมบ่เคยพบบ่เคยพ้อคิดฮอดเท่าซุมื้อนี่ เออ จักเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นคือเฮ็ดแซ่บเนาะอ๋อทางเรณูนครทาง ใส่น้ำน้ำปลาแดกซื่อๆเด้จังได๋ เออ
เพิ่นเอิ้น ข้าวปุ้นเศร้าบ่เนี่ยเศร้าข้าวปุ้นบ่
อืมอืม
อืม
บ่มีตอนหยังเด้
ข้าวปุ้นเศร้าน้ำปลาแหลกบ่
อืมมัน
อืม
เขาเจ้าเฮ็ดแซ่บอีหลี หอมหอมมัน
หอมอีหลี
เดี๋ยวนี้ลูกค้าก็หายหน้าหายตาไปหลายครับผม ย้อนพิษโควิดนี่แหละ
มันเป็นทุกร้านต้องทำใจจ้ะ
บักห้าแล้วก็ ปานนี้มันสิหนีว่าโควิดนี่ก็เลย
นำอย่างเดียว อืม
ใครอยากมาเที่ยวกรุงเทพก็มาแล้วครับผมถนนโล่งๆ <laughs> ท่านผู้ชมเคยเห็นไอ้ ช่วงเทศกาลบ่ น้ำช่วงเทศกาลคนต่างจังหวัดกลับจะออกจากกรุงเทพไหม จังใดจังทันเลยครับผม แห้งประมาณหกหกโมงแรกนะโอ้โห
เงียบก็หนาเทศกาลอีก
อ่า ไปไหนมาไหนก็ว่าคล่อง
สมปโด คุณหาเราพ่อเรามาก พริกเรียบพ่อ
อืม
อ่า จะคำกันนะ อืม
ส้มปลาโดเนี่ย
อืม แซ่บเลย
หลายปีได้คอยได้กิน แล้วก็ ต้มปลาข้าวเนี่ยโอ้ยให้หาแต่กินแต่สมัย เมื่อสี่สิบปีก่อน ต้มปลาข้าวใส่มะกอก ว้าโธ่ สดน้ำเลย บ่ว่างฮอด อันกาบบักหอยตะกี้บ่มีซ้อนนะครับผม กาบบักหอยจิบจี้นี่แหละ
บอก
เออ บ่มีของไผของมัน
คำขอมันตัวยาก เออ โอ้
ผักขา
คนใส่ผักขา
อืม
อืม
แจงผู้ใดเพิ่งแจงมันนี่ล่ะ มีหยังก็ใส่ไปเลยกุจงกุจีแม่งกินนู่นก็ใส่ไป
อืม
รวมเบิด
อันนี้ว่ามันหนามันบ่ได้กินแล้วกูจีเนาะ
ตรงนี้ก็บ่ได้กินหรอกมันมันเบิดยุคมาแล้ว บ่มีฮอดขิงว่าบ่มีฮอดขิงว่าแกจุจีหม่น โอ้ยกินไปจ้างเพชรบัดนะ ผักกะหลายหลาย
แม่แล้ว เปลี่ยนเป็นกล้วยเหล็กเหมือนเรา อยู่บ้าน
กล้วยเล็ก
อืม
ซึ่ง รูปแบบที่ที่จะเปลี่ยนไป เรื่องบอกผู้ชมทางบ้านด้วยล่ะ
ไปตับ
มื้อนี้กินอยู่ร้าน
จ้า
ติดถนน
จ้า
เสียงรถอื้ออย่างเงี้ยนะครับผม บางคนเพิ่นก็มักดนตรีบางคนก็บ่มักดนตรี สาเหตุที่นายฮ้อยใส่ดนตรีก็เพื่อกลบเสียงต่างๆล่ะครับผม บ่อยากให้อยากให้เพลิดเพลินจักหน่อย บางคนเพิ่นว่าโอ๊ยบ่ต้องใส่ดอกดนตรีเพิ่นว่า จักเสียจั่งใดเนาะ
คันมื้อใดครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็ออกไปกินข้างนอกบ่ได้ก็กินอยู่ร้านจ้ะ
ครับ
กินคำนี้ไงเลย
เอาตามแต่สะดวกนะครับผม เพราะว่า บางมื้อก็บางเที่ยนี่โอ้ฝนตกดีนะ ตกว่ามันเกือบทุกมื้อ
ถึงเศร้าเกือบลังลานมาแล้ว
อืม โทรไปถามทางชัยภูมินั่น สารคามแห่งเขาคอยว่า เรียกกินเขาว่าเป็น จะได้ตน
โอ้ มันเป็นหิวอีเหล่นหิวอีหลี
กินม่วนๆกันไปครับผมแซ่บๆนัวๆไปล่ะตามบ้านเฮา มา
อืม ยำยกกันยังเหี่ยวออกอยู่ <laughs> สดกันนะ อืม
นี่ตอนจะพัง
ลืม
ฮะ
ขอโทษค่ะ อืมหาเลยนี่
ผัวเมียกันครับผมกินตอนเดียวกันได้อยู่ แต่แม่นอัน ช่วงที่เขาไม่ใส่ซอสน้ำกัน บางคนอาจจะสงสัยว่าลูกเต้าไปใส่ สงสัยได้มีลูกเต้าอยู่แล้วครับผม แต่ว่าลูกอยู่หอบ่อยากให้กลับมาปานใด การเดินทางลำบาก ขันมากกับมาแท็กซี่
รถตู้ก็บ่ค่อยแล่น
รถตู้ก็ย่านบอกบอกซะง่ายของสาธารณะทุกอย่างย่านเบิดแม่นบ่
จ้า
ก็เลยบ่ให้เพิ่นมา เดี๋ยวนี้ก็เลยบ่เห็นน้องอิ๋มกับน้องอาม ก็เลยอยู่เดี๋ยวนี้บ้าน
คุยรถ
อยู่แต่ครับอันลูกน้องสองตัว สองคนตายายเนี่ย
อืม เหงาอย่างเดียวจะนุ่ง
สิเมื่อบ้านกับ เพิ่นกับบ่อยากเมื่อปานใดย้านพี่น้องว่า ย้านญาติพี่น้องยัง ไทบ้านเพิ่นว่านะ ก็เลยอยู่ อยากจิตใจอยากเมื่อที่ตายละเดี๋ยวนี้
แกก็อยากไปยามบ้านพอแห้งแต่โควิดรอบแรกพุ่นเนาะ
สามปีแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว สั่งเอาของ ปิดหน้าร้านลงแล้วก็ยังบ่เบิ่ง
อืม บ่แซ่ แซ่เลือดกัน
อ่ะเอาเอาเนี่ยเอาเนี่ยนี่เนี่ยของฉันเนี่ยสอนนะ
จ้า
เออ
<laughs>
เรื่องอยากเมื่อบ้านโอ้ยอยากอยากเมื่อแห้งแห้ง
จะอยากไปพ่อใจขาดแล้ว
ขึ้นฮอดบ้านขึ้นฮอดพ่อแม่พี่น้อง อยากไปเว้านัวหัวม่วนกันตามภาษาบ้านเฮา อยากไปกินต้มปลา
มันสองปีเลยนะพ่อเนาะแต่โควิดรอบแรกเนาะเขาไม่ได้ไปบ้านเลย
สามปีแล้ว
บ้าง ปกติยายนงสิบ่ห่างบ้านพอสามเดือน สองเดือนสามเดือนจะกลับบ้านเทื่อนึง อันนี้เขาสามปีแล้ว พ่อจะขาดหรอ คุณหอดอยู่เด้อสารคาม คุณหอดทุกมองกันละ ตับล้วนๆเนี่ย <laughs> อืม อืม
เฮ็ดแล้วไหม หวังว่าทุกคนครับอยู่ดีไม่แห้งนะครับผม มันจะเจ็บจะไข้ใครก็ได้ครับดูแลตัวเองก็ได้
อ๋อ
เอา
เอาลืมเอ้ย เห็นในหอยว่างก็เลยลืม <laughs> จะจับน้ำ อืม อืม โอ้ตับงาม มา อืม
โอ้อิ่มคักบัด กินข้าวอันคาบเดียวนี่ท่านผู้ชมมีข้อเสียอย่างหนึ่งคืออิ่มไว เนาะ คือมันจุกขึ้นเลยครับ
แม่น
เออ
หิวหลาย
หิวหลายๆพอมากินปั๊บเนี่ยจุกขึ้นเลย มันไม่เวลากินฟ้าเอาเงินเอาทองกันย่ำมือเช้าก็ได้
<laughs> บ่แม่นดอก
ย่ำเที่ยงก็
เฝ้าให้ลูกค้าไปนอนยามเช้า
แม่นอีกอย่างหนึ่งเพิ่น
เพิ่นก็กลับมา
เดี๋ยวนี้พฤติกรรมของคนเปลี่ยนไปเจ้าครับผม ซื้อรอบเดียว จบเลย
กินข้าวรอบเดียว
ซื้อตอนเช้าปั๊บตอนบ่ายตอนแลงบ่ออกได้บัดเนี่ย เขาต้องฟ้าวขายครับผม อ่า แล้วต่อโทรมารับสายรับสายอย่างเดียว มวนกุ๊บถีบมาเฮ็ดท่านบ่ท่านกัดเขียว อืม ขายของทุกมื้อนี่
โอ้
อย่าลืมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะครับผม อันบ่มีหยังหลายดอกกับ เจนงกับนายฮ้อยก็ได้ก็ฝากแต่กำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านแหละครับผม
แม่นจ้า
เออ ยังได้ก็ฝากนะครับผม เออเบิ่ง พ่อเพื่อนๆย่ำกินข้าวนะครับเนาะบ่นัวหัวมวนกันไปครับผมตามรูปแบบ
จ้า คันกินข้าวบ่แซ่บก็เปิดคลิปยายนง
อืม
แล้วสิแซ่บๆนำกันจ้า
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุข
<laughs>
อ่าความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเด้อ
จ้าขอให้มีแต่ความสุขความเจริญจ้า
ข้อนี้เป็นความสำคัญเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้
จ้า
โรคภัยไข้เจ็บมันหลายครับผม
จ้า
อ่า
สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวก่อนนะจ้าเด้อสวัสดีจ้า
ครับผม สวัสดีครับผม
คือเก่าละจ้าฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าละจ้านายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาด้วยจ้าเด้อ